ไปบริษัท PNK Group ค่ะ
นี่คุณรถผมไม่ใช่
คุณคะรีบไปเลยค่ะ สายแล้วอ่ะ ฉันมีนัดสัมภาษณ์งาน
สัมภาษณ์งาน
ใช่ค่ะ เร่งหน่อยนะคะ สายแล้วอ่ะ ไปเลยค่ะ
ได้ครับคุณผู้หญิง
ว่าไงแปม
นี่ยายดาว เย็นนี้แกจะมางานวันเกิดฉันไหมเนี่ย
ไปสิ ที่ร้านแบมบูใช่ไหม ฉันไปอยู่แล้ว
พาแฟนแกมาด้วยนะ
แฟนเหรอ เออคือ
อย่าบอกนะว่าแกยังไม่มีแฟนอ่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีแฟน ฉันมีแฟนแล้วอย่ะ
งั้นก็พาแฟนแกมาด้วยนะ เจอกันเย็นนี้
ยายดาวเอ้ยพูดอะไรออกไปเนี่ย แฟนมันหากันได้ง่ายที่ไหนอะ โอ้ยจะไปหาจากไหนวะเนี่ย
ถึงแล้วครับคุณผู้หญิง
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณ
คุณมาสมัครงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณไม่ใช่คนขับแกร็บเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้ครับ
สวยเลยยายดาว จะได้งานไหมเนี่ย เออบอสคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องที่ฉันขึ้นรถเมื่อเช้า
ผมขอดูเรซูเม่คุณหน่อยสิ ประวัติการทำงานคุณน่าสนใจดีนะ ความรู้ความสามารถก็ไม่ธรรมดาเลย ถ้างั้นคุณช่วยบอกข้อดีข้อเสียของคุณให้ผมฟังหน่อยสิ
ข้อดีของฉันก็คือ ฉันเป็นคนที่ตั้งใจทำงานค่ะพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตลอดเวลา เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ส่วนข้อเสียก็ เป็นคนที่ปากไวกว่าความคิด แล้วก็ ไม่ยอมคนนะคะ
โอเคครับ ตกลงผมรับคุณเข้าทำงาน แต่เดี๋ยวผมขอพิจารณาดูอีกทีนะว่าจะให้คุณทำตำแหน่งอะไร พรุ่งนี้คุณก็มาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากนะคะบอส ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณ เงินค่ารถ200ที่คุณให้ผมเมื่อกี้
อุ๊ย น่ากินอ่ะแก นี่ก็น่ากิน
แตม สุขสันต์วันเกิดนะ นะคอมมากันนานแล้วเหรอ
ฉันก็เพิ่งมาก่อนแกนิดนึงนี่แหละ
ดาว ไหนล่ะแฟนแกอะ
เอออ๋อ แฟนฉันเขาติดประชุมอ่ะไม่ค่อยว่าง
ติดประชุมหรือแกไม่มีแฟนกันแน่
ที่รัก ขอโทษทีนะที่ผมมาช้า ผมประชุมเสร็จก็รีบมาเลย สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อโอ๊ตนะครับ เป็นว่าที่สามีของดาว เรากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ครับ
นี่ยายดาว จะแต่งงานทั้งทีเนี่ยไม่บอกเพื่อนบอกฝูงเลยนะ
อ๋อ พอดีเราเพิ่งได้เลิกแต่งงานน่ะ ดาวเขาเลยยังไม่ได้บอกใคร จริงไหมครับที่รัก
อ่าค่ะอืม
แสดงเก่งดีนี่ แหม ยายดาวแกนี่ลงทุนจ้างนักแสดงมืออาชีพมาเลยเหรอ แต่ จะจ้างนักแสดงทั้งทีอ่ะ ทำไมไม่หาคนที่ดูดีกว่านี้หน่อยล่ะ
ใครบอกว่าฉันจ้างนักแสดงมา ฉันไม่ได้จ้าง คนนี้แหละแฟนตัวจริงของฉัน
หรอ แล้วแฟนแกทำงานอะไรล่ะ
แฟนฉันเขาเป็นเจ้าของบริษัท PNK Group น่ะ
เลิกแสดงละครได้ละ สภาพแบบนี้เนี่ยนะ เป็นเจ้าของบริษัท PNK Group พูดมาได้ อมพระมาพูดฉันก็ไม่เชื่อ พี่เมิน ดูสิ ไอ้แก่เนี้ยมันอ้างว่ามันเป็นเจ้าของบริษัท PNK Group พูดมาได้ไม่ดูสภาพตัวเองเลย
บอส สวัสดีครับบอส
ฮะ บอส
ใช่ นี่คือคุณโอ๊ตอนาวิน เจ้าของบริษัท PNK Group เจ้านายพี่
เป็นไงล่ะคุณ ทำหน้าบอกคุณไม่รับเลยนะ เมื่อกี้คุณยังดูถูกผมอยู่เลยนี่ มัน จริงๆแกก็เป็นคนเก่งและมีความสามารถ แต่วิสัยทัศน์ในการเลือกคู่ชีวิต ติดลบมากๆฉันเสียดายความเก่งของแกจริงๆฉันจะบอกให้นะ คู่ชีวิตที่ดี ต้องส่งเสริมเรา ไม่ใช่ฉุดเราลงเหวแบบนี้ ผู้หญิงบางคน ทั้งสวย ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด แต่กับผู้หญิงบางคน สวยแต่รูป จูบไม่หอม สวย แต่ไร้สมอง
บอสครับ ผมต้องขอโทษบอสด้วยนะครับ
ที่รัก ในเมื่อเจ้าภาพเขาไม่ต้อนรับเราเนี่ย เราก็กลับกันดีกว่า
ไปค่ะ
แปม ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะกล้าดูถูกเพื่อนขนาดนี้อ่ะ ฉันว่าเราคงคบกันต่อไม่ได้แล้วแหละ ฉันขอตัวนะ คนนิสัยอย่างแก ไม่เหมาะกับของขวัญชิ้นนี้หรอก ของดาวด้วย ไปค่ะที่รัก
แปม ผมมีของขวัญชิ้นพิเศษ ที่จะมอบให้คุณด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
เราเลิกกัน
ฮะ เลิกกัน
ผู้หญิงสวย แต่ไร้มารยาททางสังคมแบบคุณเนี่ย คืนผมคบกับคุณต่อ ผมคงเป็นคนที่โง่มากๆโชคดีนะ
ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ ที่มาช่วยแก้หน้าให้ฉัน ว่าแต่บอสมาที่นี่ได้ไงอะคะ
ผมแอบได้ยินตอนที่คุณคุยโทรศัพท์ในรถน่ะ ผมก็เลยตามมาช่วยเป็นแฟนคุณไง
ช่วยฉัน
ใช่
ยังไงก็ขอบคุณบอสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไร แค่นี้จิบจิบ แต่ว่าพรุ่งนี้คุณไม่ต้องเข้าไปทำงานที่บริษัทแล้วนะ
หมายความว่าไงอะคะ ไหนบอสบอกว่ารับฉันเข้าทำงานแล้วไงอะคะ บอสจะมาผิดคำพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ก็คุณเป็นแฟนผม คุณยังต้องทำงานอีกเหรอ
เป็นแฟนบอส
ใช่
แต่บอสแค่แกล้งมาช่วยเป็นแฟนฉันไม่ใช่เหรอคะ เราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆซะหน่อย
ใครบอกคุณว่าผมแกล้ง ผมเอาจริง เป็นแฟนกับผมนะ ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมจะพิจารณาดูอีกที ว่าคุณจะเหมาะสมกับตำแหน่งอะไร แล้วผมก็ตัดสินใจแล้ว ผมจะยกตำแหน่งภรรยาท่านประธานให้กับคุณ
ภรรยา
ใช่ แล้วต่อไปเนี่ย คุณก็ต้องมาช่วยผมบริหารงานที่บริษัท โอเค ตกลงตามนี้ คุณภรรยา